โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นตัวของเฮร่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คลิกซ้ายนะครับ เป็นการโจมตีปกติ ก็มีกระสุนทั้งหมด8นัดนะครับ ก็ ยิงตัวเนี่ย ยิงประมาณ4นัดนะครับ ถึงจะตาย
Endless battle means ever-increasing hell.
สำหรับตัว ของ support กับตัว DPS นะฮะ
An opportunity for combat.
แล้วก็ถ้าเกิดยิงหัวเนี่ยแค่2นัดก็ตายนะครับ อันนี้ในระยะใกล้ๆแต่ถ้าระยะไกลๆเนี่ย น่าจะ3นัดนะครับ ก็อย่าง30 เมตรนะครับ ก็3นัดครับ นะฮะประมาณ3นัดนะครับ ถ้าเกิดยิงไกลๆ
This battle means
แล้วก็ passive ของตัวเฮล่านะครับ
increasing hell.
เวลาฆ่าศัตรูได้เนี่ยมันจะมี เนี่ยครับนกออกมาระเบิดอีกจังหวะหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นคลิกขวาก็จะเป็นนี่ฮะปล่อย อันนี้ออกไปแล้วก็
Strike deep, soul piercer.
ผ่านไปสักพักเนี่ยมันจะระเบิดนะครับ ไอหอกที่ปากไปเซียน ถ้าคลิกขวานะเล็งค่อนข้างยากนะครับ เวลาเล่นจริง ก็อย่างเรายืนอยู่มุมอย่างเงี้ยครับเราคลิกขวา
Find that soul.
มันจะมีบางอันติดอยู่ครับกำแพง โอเคฮะ แล้วก็ถ้าตัว E นะครับ ก็จะเป็นการปล่อยลูกบอลไปอย่างนี้นะครับ ก็เนี่ยฮะปล่อยออกไปมันก็จะดูดศัตรูเข้ามาตรงกลางนะครับ จะหยุดการเคลื่อนที่จังหวะหนึ่งครับ แล้วก็มี damage ด้วย นะฮะ
Brief taste of hell.
หยุดการเคลื่อนที่จังหวะหนึ่งถึงจะสามารถเดินต่อได้ ต่อมานะครับเป็น ulti ก็จะบินขึ้นไปบนฟ้านะครับ มีเลือดทั้งหมด 1,000 แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยอยู่ที่ 10 วินะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ulti ก็คลิกซ้ายยิงเฉยๆเวลาใช้เนี่ยก็ต้องหามุมดีๆ
Find
อาจจะอ้อมมาข้างหลังก็ได้ แล้วก็ค่อยกดครับ
enemies.
ก็ส่วน damage ของ ulti เนี่ยค่อนข้างแรงนะฮะ2นัดก็ตาย นะฮะ
When I rise, they fall.
ถ้าไกลหน่อยก็ damage ก็เบาลงครับ นะฮะ
I am the goddess all the other gods.
ก็ combo ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ ก็ มีอันไหนก็ใช้ครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้ก็เน้นยิงเป็นหลักครับ ยิงแม่นก็จบแล้วครับตัวนี้
Time is up.
ก็สำหรับ combo ก็คลิกขวานะครับ
This life.
แล้วก็ปล่อยอันนี้ก็ได้ แต่ว่า
Brief taste of hell.
ถ้าเกิดมันอยู่ด้วยกัน2คนเนี่ยแล้วมันห่างกันนิดหน่อย
Strike deep, soul piercer. Pierce
ก็สมมติเราปักไปตัวนึงนะครับ ปล่อยดูดมาตรงกลางมันก็จะระเบิดโดนทั้งคู่นะครับ ผมลืมบอก skill อีกอันหนึ่งนะครับ shift ก็จะเป็นปล่อยนกออกไปนะครับ แค่นี้เหมือนเป็น warp ระยะสั้นครับ ถ้าเกิดเราหันหน้าขึ้นข้างบนแล้ว shift เนี่ยมันก็ ไปข้างบนครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของเฮล่า ก็เดี๋ยวผมไปกด rank ให้ดูกันเลยดีกว่า ก็ในส่วนของ rank นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ rank Diamond 3ครับ ก็ไม่น้อยไม่เยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นให้ดูดีกว่าตัวเฮร่า โอเคฮะ ตอนนี้ก็เจอห้องแล้วนะครับ
Pick your hero.
ก็เดี๋ยวผม auto lock เฮร่าเลย
Villain, I'm not judging.
อย่างไว ก็เพื่อนบอกนะครับ ให้เล่น2 2 2 2 2 2 ก็คือแทง2นะครับ DPS 2 แล้วก็ support 2ตัว ก็ตอนนี้มี DPS 3 อันนี้ก็เล่นได้อยู่ครับ DPS 3 ก็ไม่เป็นไรครับ แทงตัวเดียวก็โอเคครับ เพราะว่ายังมี sup 2ตัว
Mission area.
นะครับพยายามเล็งตัว ที่ไม่ใช่แทงครับ ปิดคิวให้ได้ แต่ถ้าปิดไม่ได้ก็ยิงแทงก็ได้ครับ
The mission area is yours.
ครับเราโดน damage เรา shift ถอยกันนะ ครับให้เพื่อนฮิว ก็พอเป็นแทงตัวเดียวก็แทงตายง่ายครับ DPS เราเป็นตัวล้วง2ตัว ครับปิดแทงได้ตัวหนึ่งครับ ก็ฆ่าไปเลยครับ
You need me.
ครับ พยายามยิงหัวครับ เพราะว่า damage แรง ได้แต่ถ้ายิงไม่โดนก็ยิงตัวก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน ครับ Black Panther มานะครับ Black Panther มาล้วงก็พยายามช่วย support ครับ เพราะว่าทำให้ทีมเล่นง่ายครับ ถ้าเกิด support ไม่ตายเราก็มี heal เล่น tank มี heal ก็ชนะ fight ครับ เพื่อนติ๊กนะฮะ ติ๊กข้างบนไม่มีอะไรนะครับ แทงกระโดดมาก็ปล่อยแทงมาเลยครับ พยายามฆ่า Black Panther ตัวแรกครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ล้วง support เรา เนี่ยมันล้วงเราแทนครับ แต่ถ้าเกิดไม่ล้วง support เราก็ยังมี heal นะครับ ทำให้มันฆ่าเราไม่ได้ ครับ support หลุดมานะครับ เราก็ฆ่าไปเลยครับ Black Panther ฝั่งนู้นเวลาเล่นมันต้องล้วง sup นะครับ โอเค เราตาย ก็ sup ก็น่าจะตายไปด้วยนะครับ ไอ้ sup รอด แต่เพื่อนตายหมดนะครับ ก็แพ้ fight พอเราช่วย sup ไม่ได้เนี่ย ก็นั่นแหละครับ แพ้ fight ก็เดี๋ยวรอเพื่อนกันนะ เพื่อนเปิด warp นะครับ แต่ว่าเพื่อนไม่ได้บอก ก็เดี๋ยว เราเล่นกับเพื่อนด้านหน้าเอาก็ได้ครับ เพราะว่าทางนี้มา3คน เพื่อนไปล้วงหลังนะครับเฮ้ยเราโดนล้วงนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเลือดน้อยเอา ulti ไปเลยก็ได้ ฝั่งนู้นน่าจะยังไม่เป็นตีนะครับ แล้วก็ยิงเก็บ sup ไปก่อนหนึ่ง แล้วก็ถ้าเกิดไม่เห็นตัวอะไรไหนก็ยิงไปเลยก็ได้ครับ แทงฝั่งนู้นเล่นค่อนข้างแปลกนะครับ Doctor Strange เพื่อนเพราะว่าปกติเนี่ย มันจะต้องบินกลางโลกมากัน ulti เรานะครับ เห็น Black Panther หลังนะครับ ติ๊กบอกเพื่อน
Captured more than half of the mission area.
นี่ครับเราบินไปช่วยนะครับไม่ต้องจริงๆก็ไม่ต้องรีบเอ้ยเอา ไม่เอา เล่นเฮร่าไม่ต้องรีบยิงก็ได้ครับขอแค่ยิงแม่น
I am barely harmed.
พยายาม spam skill นะครับเพราะว่า skill ค่อนข้าง cooldown ไว นี่ครับเรากด E cancel มันได้นะครับแต่เมื่อกี้ผมก็ กดถูกจังหวะพอดี ทำให้แท้งเสียตีฟรี
The area's almost yours!
พยายามหา Black Panther นะครับเพราะ Black Panther ต้องลง sup รอ Black Panther น่าจะมาหลังนะครับโอเคใช่ตายนะครับ อันนี้น่าจะชนะ fight เราเพราะว่า sup เราไม่น่าตายแล้ว
Assistance, please. We are in this together.
โอเคครับก็ชนะไปนะครับ map แรก ก็เล่นเฮร่านะครับพยายามอย่าตายนะครับ คอยช่วย support แล้วก็ทำ damage ไปด้วยแล้วก็เวลาเล่นเนี่ยพยายามอย่ายืนหน้าแทงนะครับตายนะครับ แล้วก็ยืนให้อยู่หน้า support ครับเพราะว่า support มันไม่ค่อยหันหลังมา heal เท่าไหร่ ก็เล่นกลางๆไว้ครับแต่ถ้าเกิดว่าโดน damage เยอะก็ shift หนี
Seconds before you attack.
ไปด้านหลังนั่นก็ได้ครับ เนี่ยเพื่อนเปลี่ยนเป็นโลกินะครับทำให้เรามี passive ขึ้นมา ก็คือถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้นะครับเราก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดโลกิตายอยู่เนี่ยก็ทำให้ชุบโลกิได้ด้วย แต่โลกิน่าจะตายหลังเราอยู่แล้วนะครับก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ นะครับเพื่อนไปล้วงเล่นสไปเดอร์แมนไปล้วงให้ครับ เราก็ทำ damage ตัวหน้าไปก็ได้ครับเพราะว่า เพื่อนไปล้วงให้แล้ว นี่ฮะ ก็ถ้ากลางโลก็ยิงโล่ไปเลยครับ ปิดคิวไปปิดตัวไหนได้ก็ปิดครับเรา cancel ulti ได้ นะ ก็จริงๆพยายามดู ulti support ฝั่งนู้นนะครับว่ากดไปหรือยัง ก็ยิงไปเลยก็ได้ครับ นะฮะ เวลาเราเจ็บเราก็ shift หนีครับ ปกติ นะครับแทงตายก็ฆ่าแทงเลยครับ ตอนนี้พยายามดูเพื่อนนะครับเพื่อนใครตายบ้างก็ถ้าเพื่อนตายเยอะก็ถอยมาหน่อยครับปล่อยพอยไปก็ได้ อันนี้เพื่อน warp มานะฮะ ตอนไว
Find that soul.
Black Panther มานะครับพยายามฆ่าเลยครับถ้าเห็น Black Panther แต่ไม่ต้องยืนหน้ามากนะครับถ้าเกิดแทงมันมาก็ถอยเลยก็ได้ครับ
Healing. Why would I need healing?
จริงๆยิงตัวหลังก็ดีนะครับเพราะว่า sup จะได้หันไปฮิวให้ตัวหลัง แล้วก็ทำให้แทงไม่ค่อยมีฮิวครับ แล้วก็ยิง อ๋อ แทงเหมือนจะหลุดมาพอแทงเมียนติ โอ้โหเราโดน Black Panther นะครับ ถ้าเกิดเราถอยมาไกลเนี่ยทำให้ sup heal ไม่ได้นะครับ เราอยู่มุมปิดพอดีเมื่อกี้ sup heal ไม่ได้ เห็นตัวไหนก็ยิงไปก่อนเลยฮะ เอา ก็อันนี้เรารีบเดินไปนะครับทำให้ตาย
Thanks so much.
แล้วก็น่าจะทำให้ทีมแพ้ไฟหรือเปล่า โอเคครับสไปเดอร์แมนเก็บไปทำ เราเห็น Black Panther แล้วก็ยิงไปก่อนเลยนะครับ เผื่อเพื่อนฆ่าได้ ยิงไม่โดนฮะช็อตนี้ โอ้
A nice deep
เรามี ulti นะครับ ตามฝั่งนู้นก็น่าจะมี ulti เหมือนกันแต่เรา รอ ulti ตรงนี้ก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าพังต้นไม้ได้ไหมกดตัว B เช็คได้นะครับว่าพังได้หรือเปล่า
Keep going.
ก็อย่างเงี้ยกด ulti ไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าฝั่งนู้นจะเข้ามา
I am ready to
แล้วก็เก็บตัวที่มันไม่โดนฮิวนะครับก็ยิงไปเลย ทีนี้พอมันฮิวแล้วก็ไปยิงตัวหน้าแทนครับ ก็น่าจะตายครับช็อตนี้เพราะเพื่อนตายหมดแล้วครับตัว sup ก็ถอยเลยก็ได้ครับ จริงๆก็ไม่น่ารอดหรอก ก็ไฟนี้น่าจะแพ้นะครับ ก็แทงกด ulti ด้วยฮะ
You'll have to keep fighting until we have a winner.
อ๋อ เละครับเละสไปเดอร์แมนเอาไป3ครับแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี ก็หลักๆที่แพ้นะครับก็ผมตายก่อน ทำให้ทีมขาด damage นะครับ แต่จริงๆ damage เรามี3ตัว ก็นั่นแหละฮะพอทีมขาดคนมันก็เล่นยากครับ เราต้องพยายามอย่ายืนหน้าไปนะครับก็พยายามดูตัวเองไว้ ว่าเราตายยังไงนะครับในแต่ละรอบ บอกขอแทงเพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวเรามาเล่นเฮร่าให้ดูนะครับเราจะไม่เปลี่ยน ถ้าเป็นปกติผมเปลี่ยนแล้วครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเฮร่านะครับถ้าเกิดบินอยู่นะแล้วกด spacebar ค้างมันจะลอยลงมาอย่างเงี้ยครับ ทำให้ยิงง่ายขึ้นนะ ก็เดี๋ยวเราเล่นอย่างนี้ก็ได้ครับ เล่นโดดๆไป พยายามยิง Black Panther ก่อนนะฮะ โอเคมา ulti ก็ถ้าเกิดมา ulti ก็พยายามยิงตัวอื่นแทนนะฮะ พยายามเก็บ sup ให้ได้นะครับ ถ้าเก็บไม่ได้ก็อาจจะแพ้ fight ได้เลย ถ้าเจ็ดไอตัว Star-Lord มานะครับ นี่ครับเราก็เก็บ Star-Lord ไป พยายามเล่นข้างบนไว้นะครับ เพราะว่าจะได้มอง map ได้ง่ายๆ
The universe has a great plan. You are
ไม่เอา
See you.
ครับเก็บแทงไป โอ้ Black Panther โหดมากนะฮะ โอเค
Immortality.
ก็น่าจะเจอ Black Panther ตัวตึงนะ ค่อนข้างเล่นยากนะครับ เจอ Black Panther โหด เพราะว่าเราจะยิงไม่โดน ก็เนี่ยครับ พอ sup ฝั่งนู้นใช้ ulti ไปแล้วก็จะเหลือแค่ของไอตัว ชื่ออะไรวะ ไอตัวไม้กางเขนที่ชุบเพื่อนครับ แล้วก็ ulti ไปได้เลย เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนเคาน์เตอร์ตีละ ก็ยิงเสาไปได้เลยครับ ก็นะครับแต่พอ ulti เราติดหัวครับ มันก็ทำให้ยิงยาก แต่ว่า map นี้เล่นเฮร่าค่อนข้างยากครับ ulti มีเพื่อนโดนครับ ก็พยายามยิงช่วย
Endangered by this needless chaos. We must retreat. I want our soul. No escape from hell.
เห็นตัวไหนก็ยิงไปเลยครับ
I am barely harmed.
ครับ ปิด ulti ได้ก็ สวยครับ แทงหลุดมาตัวเดียวนะครับ ก็ยิง damage ช่วยเพื่อนไป ครับ sup หลุดมาอีก แล้วก็ปิด kill ไปครับ ก็น่าชนะ fight tank อยู่ใน site นะครับ เพื่อนติ๊ก แล้วก็มาช่วยเพื่อน เอาเดินวน โอเคฮะ ฝั่งนู้นเล่นแปลกๆแล้วครับ
Safe now, my friend.
โอ้มาทีละคน แล้วสไปเดอร์แมนเราไปตายนะครับช็อตนี้ โอเค แต่เราได้ Star-Lord เพื่อนน่าจะมาทันนะครับ เพราะว่าเป็นสไปเดอร์แมน ก็แทงหลุดมาอีกแล้วฮะ ฝั่งนู้นน่าจะ ไม่เอาอะไรแล้วครับ Black Panther มาลวงนะครับ เพื่อนกด ulti
Why would I need
ก็พยายามเล็ง Black Panther ไว้ครับ เพราะว่าตัวตึงฝั่งนู้น
I'm ready to put on a show. You'll have to keep fighting until we have a winner.
นี่ครับตาย แต่ Black Panther หายไปนะครับ sup มากด ulti ยื้อเวลาให้เพื่อน
Tends to end things.
ก็ โอเคฮะ โอเคครับ Black Panther ตายก็จบแล้วครับ แทงมา ฝั่งนู้นเริ่มมาทีละตัวแล้วครับเพราะว่าเวลาหมด ก็เดี๋ยวกด ulti ไปเลยฮะ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ ก็สำหรับ 3 DPS นะครับ ก็เล่นได้อยู่ แต่จริงๆก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ แล้วแต่รอบนะครับ มันอาจจะแรงไม่เยอะก็เลยเล่นง่ายครับ ก็ตอนหลังเหมือนฝั่งนู้นจะโยกจาก support ตัวหนึ่งไปเล่น DPS หรือเปล่า น่าใช่นะครับ ตัวสกาเลตก็เพิ่งเปลี่ยนท้ายเกมก็ไม่มีผลอะไรครับ ฝั่งนู้นเขาเล่นแปลกๆก็เลยทำให้แพ้นะฮะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมไปลองเล่นตัวเฮล่ากันนะฮะ